ปัปจังยาจามิ อิมานิกาสายามิ วัฏฏามิกตวาปภาเยสมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิอหังพันเต ปปจังยาจามิ อิมานิกาสายามิ วัฏฏานิกตวาปภาเยสมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิอหังพันเต ปปจังยาจามิ อิมานิกาสายามิ วัฏฏานิกตวาปภาเยสมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
จะนั่งได้ท่านได้ นั่งได้ เขียนให้หน่อยนี้มีน้ำใจหน่อยนี้เรา ถ้าวันนี้ตัวเธอได้มาขอบรรพชาอุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนา เบื้องต้นนั้นเธอควรทำความรู้จักก่อนว่าพระพุทธศาสนาเป็นมาอย่างไร พระพุทธศาสนาประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้า รู้ดีรู้ชอบและพระองค์เองแล้ว ซึ่งประกอบด้วยคุณสามประการมีพระบริสุทธิคุณคือทำอาสวะ ให้สิ้นไกลจากพระสันดาน มีพระกรุณาธิคุณคือเมตตาในสัตว์ผู้ที่ เร่าร้อนด้วยเพลิงกิเลสตัณหา มีพระ กรุณ มีพระปัญญาคือรอบรู้ ในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นทั้งสามสิ่งนี้เป็นคุณของพระเจ้าที่ว่าพระเจ้า พระธรรมคำสอนพระเจ้านั้นประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญา การสำรวมกายวาจาให้ไว้ที่ว่าศีลการทำจิตให้ตั้งมั่นที่ว่าสมาธิ การรอบรู้ชีวิตของสังขารที่ว่าปัญญา อันนี้ชื่อว่าพระธรรมหมู่ชนผู้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่ว่าพระสงฆ์ทั้งสามสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในบวรพระพุทธศาสนาเหตุนั้นเมื่อเธอมาขอบรรพชาอุปสมบทเธอต้องกล่าวคำระลึกถึงว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือได้ก่อนเมื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือที่นี้แล้วก็ควรได้รับการบรรพชาอุปสมบทอันหนึ่งการบรรพชาอุปสมบทนั้นต่างจากเพศคฤหัสถ์ซึ่งบรรพชิตต้องมีการงานการงานของบรรพชิต ท่านเรียกว่ากรรมฐานแปลว่าฐานอำนาจในการงาน การงานนั้นต้องมีสิ่งที่ต้องพิจารณาในดวงการตัวเรานี้ทั้งห้าอย่าง ต้องว่าประโยคคำเดียวนี้ไปก่อน เกสา โลมา นาคา จันดา ตาโต อันนี้ก็ว่า อนุโลม ว่าไปตามลำดับแล้วถอยกลับไปสังคมว่าตาโจ ตันตา นาคา โลมา เกสา ทั้งห้าอย่างนี้ก็มีอยู่ในตัวเรา พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงความเป็นจริงแล้วมันไม่สกปรกโดยธรรมชาติของเขา เกสาก็คือผมก็ดีโลมาขนที่เกิดขึ้นตามตามร่างกาย นาขาก็คือเล็บทันตาก็คือฟันตะโจคือหนังที่ห่อหุ้มร่างกายซึ่งเป็นของสกปรกทั้งหมด นะให้พิจารณาเฉพาะในตัวในในกายเราพิจารณาเนืองๆเพื่อคลายความหนักรักใคร่ถ้า จิตใจเรา ไม่มีการพิจารณาสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้ จิตกิเลสซึ่งมันมีอยู่แล้วก็จะทับถมหมักหมมเข้าไปทำให้จิตใจของเราเร่าร้อนเจริญพุทธศาสนาลำบากเหตุนั้นพิจารณาเป็นประโยชน์ด้วยการโลกลับไปกลับมาเช่นนี้จิตใจก็จะคลายจากความกำหนัดรักใคร่เป็นบาทฐานการวิปัสสนาเพื่อการบรรเทาทุกข์พ้นทุกข์ในทางพุทธศาสนาต่อไป บัดนี้เราสรุปการบรรพชาอุปสมบท ต้องฟังกับต่างๆเนี่ยมันยังไงกัน ไม่ได้มันไม่ เอามาแล้วยกขึ้นไปโอ้ย ลูกน้องมันอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถาม จับสบงที่ออกตัวเข้ามาจับทางจับปลายทั้งสองให้เสมอกันม้วนซ้ายเข้ามา นุ่งให้เป็นปริมณฑลเบื้องล่างต่อหัวเข่าจะเริ่มแข้งเบื้องบนให้เป็นเสมอพาดความรวดเร็ว จับจีวรที่ออกตัวเข้ามาจับปลายทั้งสองเสมอกันม้วนซ้ายเข้ามาห่มให้เป็นเป็นปริมณฑล เบื้องล่างเสมอสบงเบื้องบนปิดไหล่ซ้ายเปิดไหล่ขวาแล้วพาดสังฆาฏิมาไหว้เท้าพระสงฆ์ขอสมาคมศีลต่อไป อย่าให้คนนี้ไปผมให้นะไม่เรื่องหรอกเองก็ผมไม่ดี ทำไมมันนั่งตรงนี้มันเอียงมันเอียงไปทางนี้มานั่งทางนี้ อุ้ย มาเลยมามาเลย โอ้ยบวชเข้ามาอาจารย์ก็เสียเปรียบแล้ว เดินไปกับอาจารย์ก็เดินรับบาตรแทน วันนี้มารับบาตรอาจารย์แล้ว บวชมันมีราศีด้วย ใครจะสอนใครนะ มา
อะหังภันเต สรณะสีลังยาจามิ ดุติยัมปิอะหังภันเต สรณะสีลังยาจามิ ตติยัมปิอะหังภันเต สรณะสีลังยาจามิ
อ้าวต่อไปนี้เธอต้องตั้งใจกล่าวกราบคำนอบน้อม แด่พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวะทามิตังวะเตหิ
นะโม
ต่อไปก็จงกล่าวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็จงถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณังกัมมนังนิมิตัง
อามะภันเต
การบรรพชาเป็นสามเณรก็ถือเป็นไปสมณะเป็นเช่นนี้แต่สามเณรนั้นจะต้องมีสำเนียงสิกขาที่มีต่างๆดังนี้ปาณาติปาตา เวรมณี
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานา เวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
สัพพรหมจริยา เวรมณี
อรหัมจริยาเวรมณี
มุสาวาทา เวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี
วิกาลโภยนา เวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นาจดีตวาทิตาวิสุกดัสนาเวรมณี
ปัญจ จาวาริกามิสุปทัสนาเวรมโน
มาลาคันธานิเลปนาธารณมันนาวิภูตนาทานา เวรมณี
มาลาคันตะนิเลปนะธารณะ มันตนะวิภูสนะทานาเวรมโน
จาสนะมหาสยนาเวรมณี
ยาสยนะมหาสยนาเวรมโน
จาตรูปรัจตปปัญญานาเวรมณี
ยาตรูปปัจจตปฏิฆนาเวรมโน
อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
เอาบาตรมาบาตรมา บาตรเดี๋ยว ให้ เอาดอกไม้ เอาดอกไม้วางบนบาตรอย่าไปจับนะวางบนบาตร เออวางบาตร เอามา เอาลงลงวางไว้ก่อน วางวางไว้ นั่งนะ พระบวชแล้วนะ ลงไปนะพี่
อะหังภันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอะหังภันเต นิสยังยาจามิ ตติยัมปิอะหังภันเต นิสยังยาจามิ อุปัชฌายโยเมภันเตโหติ อุปัชฌายโยเมภันเตโหติ อุปัชฌายโยเมภันเตโหติ
โอภายิกัง
สาธุภันเต
ปริรูปัง
สาธุภันเต
ปาสานิเกนะสัมปาเดหิ
สาธุภันเต อัจจะเจดานิเทโร ไมหังภะโร อะหัมปิเวสสะกาโร อัจจะเจดานิเทโร ไมหังภะโร อะหัมปิเวสสะกาโร อัจจะเจดานิเทโร ไมหังภะโร อะหัมปิเวสสะกาโร
ครับ วันนี้พระสงฆ์จะทำอุปสมบทกรรมคือยกตนมาเป็นอุปสัมบัติในพระพุทธศาสนาในกรรมวาจาสประกาศนั้นจะต้องบอกชื่อผู้ บทบอกชื่อผู้ที่บวชด้วยบอกชื่ออุปัชฌายะด้วยอย่างนั้นเมื่อท่านถามว่าจึงนามโมสิเธอชื่อนามอะไรก็คงตอบกันว่าอหังขันเต มะนาปจารีนามะข้าพเจ้าชื่อว่ามนาปจาระเมื่อท่านถามถึงอุปัชฌายะว่าอุปชาโยโกนามเตอุปชาโยอุปชายะเธอชื่ออะไรก็คงตอบกันว่า อุปชายเมปันเตชื่อว่าสีตจิตโตนามะอุปชาของข้าพเจ้าชื่อว่าสีตจิตตะเมื่อท่านถามถึงบาตรจีวรซึ่งสวมสอดอยู่ใน กายด้วยพุทธภาษาว่าสิ่งนี้ชื่อนี้สิ่งนี้ชื่อนี้ก็คงรับว่าอมะพันเตอมะพันเตแล้วจำชื่อเขาเด็ดขาดนั้นไว้เป็นขันอยู่ในพระพุทธศาสนาต่อไป เอาขึ้นอะไรเนี่ย อะไรลูกนะลูกนะ ตังเออมานี่มานี่ อืม หน้ามา หน้ามาที่เหลือคนเอาไว้เอง
อายัมเตปะโต อามันเต อายังสัญญา อามันเต อายังตระสัญโย อามันเต อายังตระวาสโก อามันเต กัจจังมิโอกาเสหามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุมาโตเมภันเตสังโฆ มนาปจามิ อายสมโต พันเต
นะโมเส
อะหังพันเตมะนาปจารีนามะ
โกนามเตอุปัชฌายโย
อุปัชฌายโยเมพันเตอยัสมาสีตะจิตโตนามะ